นะครับ แล้วก็ผม download มาแล้ว แต่ว่าปิดไปก่อน โอเค พอ download มานะฮะ เราก็ไปดูครับว่าเราเซฟไว้ที่ไหน อยู่ไหนหนอ อยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ ก็จริงๆมันจะเป็นไฟล์ .rar อย่างนี้นะฮะ สมมติเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับ คุณก็ คลิกขวานะครับ พอคลิกขวาเสร็จไปที่ตัว WinRAR นะฮะ แล้วก็ไปที่ extract here นะครับ here นี่คือ extract ก็คือไม่ใช่ here นะครับ <laughs> ก็คือ แตกไฟล์ออกตรงนี้เลยฮะ ก็คือตรงนี้ครับ ออกตรงหน้าที่เราอยู่ไว้อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าถ้าเป็น extract file ก็คือเราสามารถเลือกไฟล์ได้นะฮะ ว่าจะไปที่ไหนนะครับผม จะอยู่ในนี้ครับผม โอเค เมื่อเราแตกไฟล์ออกมาแล้วนะฮะ ให้เราทำการลงครับ Sony Vegas นะครับผม ดับเบิลคลิกไปครับ สักครู่นะครับผม รอแป๊บหนึ่ง นะครับ โอเคก็ขึ้นมาแล้วนะฮะ เราก็เลือกภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ให้กดไม่ต้องดาวน์โหลด new version นะครับ เพราะว่าเราใช้เป็นโปรแกรมPro 11 นะครับ เราก็กดเป็นinstall version เดิมนะครับ กด next ครับผม แล้วกด I have a key นะครับ ก็คือมี key อยู่แล้ว แล้วกดตรงนี้ครับ ว่าเราจะเลือกตรงไหน เลือกลงที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สมมติไดซีเราเต็ม ก็เรามาเลือกนี้ อึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็หาอะไรเงี้ยครับที่จะลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้ create a shortcut on the desktop นะฮะ ก็คือ เราต้องการสร้างตัวSony Vegas ตรงเนี้ยครับ อย่างเช่นไอคอนเงี้ยครับ สร้างไว้หน้า desktop ไหมใครอยากเห็น อยากเข้าโปรแกรมก็ติ๊กไป นี่นะครับ แล้วก็กด install ไปเลยครับ ส่วนผมจะไม่ติ๊กนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับผม ก็ cancel ไปครับ แล้วก็พอเราลงอะไรปั๊บปั๊บเสร็จปั๊บนะครับผม เราก็จะมาที่ ตัวเดิมครับ เปิดไฟล์ขึ้นมาครับ ไปที่ patch นะครับ 32 บิตนะครับผม ผมลองแล้วนะฮะ คือตัวโปรแกรม มัน 32 บิตครับ พอผมใช้ตัว เป็น ตัว Windows ผมอ่ะ เป็น Windows 64 บิตนะฮะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ว่าโปรแกรมอาจจะมี ช้านะครับ ช้าเวลาเข้านิดเดียวนะครับผม ก็มาที่ patch นะครับผม กดไปครับ ก็จะมีเพลงอะไรของมันนะครับ แล้วกด patch เลยครับ ปึ๊บ อันนี้ก็บอกว่าไม่เจอ patch ในนี้ก็คือ เรา โอ้ เพจ ก็คืออันนี้ก็คือไม่เจอไฟล์ในไดรฟ์ C โปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราไป เดี๋ยวปิดก่อน ถ้าเราไปติดตั้งในโปรแกรมไหนอ่ะ ไปไว้ในไดรฟ์ไหนอ่ะ มันก็จะหาไม่เจอ แต่ว่ามันก็เลยขึ้นให้ search ขึ้นมานะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้อีกทีหนึ่ง โอเค กด path นะฮะ แล้วกด search ครับ นี่นะฮะ เราก็หาเลยครับ หา เนี่ยครับ หาในตรงที่เราลงอะครับ มันจะขึ้นว่า Sony Vegas Pro อย่างนี้นะฮะ เรากดคลิกเข้าไปครับ เอ้ย ไม่ต้องคลิก ไม่คลิก ก็กด Open ไป แล้วก็ กดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ กดใส่นี่เลยครับ เนี่ยครับ แค่นี้ครับ แล้วกด patch นะครับผม มันก็จะ patch ให้เราเลยนะฮะ เนี่ยครับ นี่ค่ะ การ patch เสร็จแล้วครับ ผมก็ได้ไป patch ซ้ำนะฮะ ก็ patch เสร็จแล้วก็ไม่ต้องอะไรฮะ ก็ exit ไปเลย พอเรา exit เสร็จนะฮะ แล้วไปที่ตัวโปรแกรมที่มัน ใส่ไว้ครับ แล้วก็เข้าตัวตรงนี้ครับผม เนี่ยครับ ดับเบิลคลิกได้เลยครับ เนี่ย แล้วกดอันไหนก็ได้นะ เหมือนกันครับ รอสักครู่ครับ ที่ผมบอกว่ามันจะช้าก็คือช้าตรงนี้นะฮะ ก็จะดูว่าช้าขนาดไหน อยู่ที่ความเร็วของเครื่องตัวเองด้วยนะครับผม <coughs> นี่ครับ ก็ช้าประมาณนี้ แต่ว่าปกติผมไม่ช้าอย่างนี้นะ อันนี้อัดแฟบไง ก็เลยช้าหน่อย โอ้ย ช้าอยู่ มันกำลังเตรียมการนะ เพื่อเรียกข้อมูลมา รอสักครู่นะครับ โอ้ ไม่น่าช้าขนาดนี้นี่ นี่ เสร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เข้ามานี่ฮะ ก็จะเป็นโปรแกรมเวอร์ชันเต็มนะครับ ใช้ได้เรื่อยๆครับผม ก็มีแค่นี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมจะลอง test ก็คือใส่ให้ดูนะฮะ ใส่วิดีโอเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปก็ได้ อันนี้เป็นที่ของผมช้านะครับ อ้าว ไม่มีไฟล์WMV อันนี้ก็ใช้ไม่ได้ โอเค ไม่เป็นไร ก็คือใส่ได้นะครับ แต่ว่าSony Vegas ก็จะรองรับไฟล์นะครับ .mp3 mp4 นะครับ WMV AVI นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็แค่นี้แล้วกันนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีครับ ขอบคุณมากครับผม